หลายคนที่เคยดูซีรีส์เกาหลีก็อาจจะเคยเห็นฉากที่คนเกาหลีไหว้บรรพบุรุษกันมาผ่านตาบ้างแล้วใช่ไหมคะ และจะบอกว่าสะใภ้เกาหลีหลายคนก็ไม่ค่อยชอบวันนี้กันเท่าไหร่ค่ะ นั่นก็คือวันชูซอกนั่นเอง แล้วทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสะใภ้เกาหลีถึงไม่ชอบวันนี้กัน ทั้งๆที่มันก็น่าจะเป็นแค่การไหว้บรรพบุรุษธรรมดาเท่านั้นเอง
จิวทำอะไรคะ จิวหมอย
แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่แค่การไหว้อย่างที่ทุกคนคิดนะสิคะ
อันนี้เป็นอาหารที่แม่ย่าเตรียมไว้ไหว้บรรพบุรุษตั้งแต่เมื่อวานนะคะทุกคน จะมีพันชั่นด้วยนะคะ มีอันนี้คือพันชั่นนะคะ ส่วนนี้คล้ายๆกับ ผัดวุ้นเส้นบ้านเรานะ
ว่าแต่อาหารไหว้และพิธีไหว้บรรพบุรุษเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วจะต้องทำยังไงบ้าง
เฮ้ย
นี่คืออาหารสำหรับไหว้บรรพบุรุษจริงๆหรอ ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้เนี่ย
지방 먼저 지방 빼봐요.
ทำไมคนเกาหลีจะต้องเผากระดาษหลังจากพิธีไหว้เสร็จสิ้นลง
จิวช่วยเช็ดถ้วยทำความสะอาดนะคะ <laughs> จิวเก่งมากเลย
เพราะอะไรทำไมคนเกาหลีถึงให้ความสำคัญกับการไหว้บรรพบุรุษกันขนาดนี้นะ และที่สำคัญสะใภ้เกาหลีไม่ชอบวันนี้เพราะอะไรเนี่ย EP นี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ
<laughs> อีโรซอจิว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มาอยู่ที่บ้านแม่ย่านะคะ วันนี้ก็เป็นวันชูซอกของเกาหลีก็คือวันชูซอกของเกาหลีก็คล้ายๆกับวันศาสตร์ไทยนะคะ ก็คือญาติๆจะมารวมตัวกันแล้วก็มาไหว้บรรพบุรุษค่ะ
วันนี้พวกเราก็มาถึงบ้านแม่ย่ากันแต่เช้าตรู่เลยค่ะ เพื่อที่จะต้องมาเตรียมอาหารและก็ของไหว้ก่อนที่พิธีเซ่นไหว้จะเริ่มนะคะ พอมาถึงเนี่ยปู่กับหลานก็ตัวติดกันเลยค่ะ จิวเป็นหลานคนแรกแล้วก็คนเดียวของครอบครัวสามีเราค่ะ ปู่กับย่าก็จะรักและก็เอ็นดูมาก แล้วจีอูก็ชอบเล่นกับปู่มากๆเลย เพราะว่าปู่สนุกแล้วก็ตลก นางก็เลยจะติดปู่มากๆ
อาป้าบอกว่าอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้จีอูนะคะ อาจื้ย อันนี้เป็นอาหารที่แม่ย่าเตรียมไว้ไหว้บรรพบุรุษตั้งแต่เมื่อวานนะคะทุกคนจะมีพันชั่นด้วยนะคะ มีอันนี้คือพันชั่นนะคะ ส่วนนี้คล้ายๆกับ ผัดวุ้นเส้นบ้านเรานะ
วันชูซอกเป็นหนึ่งในวันสำคัญของคนเกาหลีเลยค่ะ เปรียบเสมือนวันขอบคุณพระเจ้า หรือว่าวัน Thanksgiving ของคนเกาหลีนั่นเอง เป็นเทศกาลเพื่อรำลึกและก็ขอบคุณบรรพบุรุษ รวมถึงขอบคุณผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะคะ ในช่วงเทศกาลนี้ คนเกาหลีมักจะเดินทางกลับบ้านเกิดกันค่ะ เพื่อที่จะไปสักการะบรรพบุรุษ และก็ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวค่ะ
예?
두 개 같지?
젓갈?
응.
한 접시.
아이.
아,
เนื่องจากพ่อสามีของเราเป็นลูกชายคนโตใช่ไหมคะ ตามประเพณีเกาหลี พิธีไหว้บรรพบุรุษจะจัดขึ้นที่บ้านลูกชายคนโตค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ย่าของเราก็จะชินกับการจัดเตรียมของไหว้และก็อาหารไหว้บรรพบุรุษเป็นอย่างดีเลยค่ะ
줄까? 응.
จิวคาบัง
จริงๆ แล้วชูซอกทุกปีที่ผ่านมา ญาติพ่อสามีจะมารวมตัวกัน และก็ทำพิธีไหว้บรรพบุรุษที่บ้านพ่อสามีเราค่ะ หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะรับประทานอาหารร่วมกันก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะที่ญาติตกลงร่วมกันว่าจะไหว้ที่บ้านใครบ้านมัน ซึ่งจะสะดวกกว่าเยอะมาก เพราะว่าหลายท่านอายุเยอะแล้วเดินทางมาที่นี่ก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่ค่ะ
응. 나 술 시간 자기도 술
อย่างที่บอกไปว่าแม่ย่าเราเป็นสะใภ้คนโต เพราะฉะนั้นอาหารไหว้บรรพบุรุษในวันชูซอก รวมถึงวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันซอลัลหรือวันครบรอบวันเสียชีวิตของพ่อแม่สามี แม่ย่าก็จะเป็นคนเตรียมอาหารและของไหว้ทั้งหมดค่ะ จะบอกว่ามันเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนการเตรียมของไหว้เนี่ยแม่ย่าทำแบบนี้มาตั้งแต่เขามาเป็นสะใภ้แล้วค่ะ ซึ่งมันเป็นประเพณีปฏิบัติของคนเกาหลีนั่นเอง อาหารไหว้บรรพบุรุษเนี่ยจะต้องสดและก็สะอาด แถมยังต้องเตรียมอย่างพิถีพิถันด้วยนะคะ เพราะคนเกาหลีเชื่อว่าบรรพบุรุษยังคอยปกป้องและก็ดูแลครอบครัว การจัดเตรียมอาหารไหว้อย่างประณีตจึงเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและก็ความกตัญญูสูงสุดค่ะ
아이, 저 잘하네.
การจัดโต๊ะไหว้บรรพบุรุษถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คนเกาหลีจะเตรียมอาหารหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้าวใหม่ ขนมทรงพยอน ผลไม้ตามฤดูกาล เนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็พันชั่นค่ะ ทุกอย่างจะจัดวางอย่างตั้งใจเพื่อสะท้อนถึงความเอาใจใส่ และก็ให้พิธีออกมาสมบูรณ์ที่สุดนั่นเอง
왜?
อืม
카메라.
อืม 지우
아버지 할까?
준비 지우 준비해.
야, 일어서 나가. 응, 너 가지고 엄마가 야, 야,
지우 뜨거워 뜨거워.
뜨 거 워.
어 우, 뜨거워, 뜨거워.
아이고 뜨거워.
자,
잘해. 자, 한 번 더. 한 번 더. 자, 자.
โอ้เฮ้ย
음. 오라. 할아버지 것도. 밥뚜껑 열고 젓가락 걸치고.
뜨거워?
ในวันชูซอก คนเกาหลีมักจะลินเหล้าให้บรรพบุรุษบนโต๊ะไหว้ค่ะ การลินเหล้านี้เป็นการแสดงถึงความเคารพและก็กตัญญู เหมือนเป็นการถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบรรพบุรุษ อีกทั้งยังเป็นพิธีกรรมที่เชื่อมระหว่างโลกของคนเป็นกับคนตาย การสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ เหล้าที่ใช้มักจะเป็นเหล้าเกาหลีแบบดั้งเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซจูหรือมักกอลี่ก็ได้ค่ะ การลินเหล้าเป็นขั้นตอนสำคัญมากๆ ทำให้พิธีไหว้สมบูรณ์แล้วก็แสดงถึงความใส่ใจของครอบครัวค่ะ จริงๆ ทุกปีที่บ้านแม่ย่าจะมีญาติฝั่งพ่อสามีมาทำพิธีไหว้บรรพบุรุษที่นี่กันเยอะมากเลยค่ะ มาเต็มบ้านเลย แต่ว่าปีนี้อย่างที่เกริ่นไปว่าญาติๆตกลงกันว่าจะไหว้ที่บ้านใครบ้านมัน ปีนี้ก็เลยมีแค่พวกเราค่ะ บรรยากาศที่บ้านก็เลยจะเหงาๆนิดนึงนะคะ
지우 조심해 오빠. 지우 뒤에.
หลังจากไหว้เสร็จแล้ว คนเกาหลีจะปิดประตูไว้สักพัก เพื่อให้วิญญาณบรรพบุรุษได้ทานของเซ่นไหว้ จากนั้นก็จะเสิร์ฟซุงยงหรือน้ำข้าวต้มจากข้าวสุก ใช้ดื่มหรือใช้ล้างปากหลังจากชิมอาหารนะคะ การมีซุงยงบนโต๊ะไหว้แสดงถึงความเอาใจใส่ ความอุดมสมบูรณ์ และความตั้งใจของลูกหลานในการถวายอาหารไหว้ให้ครบถ้วนค่ะ
아이고, 지우. 아버지 거 이거 큰일 났다 이거. 하지마이 우리 녀석. 두 번 더. 자, 자.
이렇게?
응. 어머. 할아버지 건데.
응. <laughs>
일어서.
일어서, 지우. 어. 다시, 지우, 다시. 응.
일어서.
일어서.
지방 먼저 지방 빼고.
지우, 지우.
หลังพิธีไหว้บรรพบุรุษ ครอบครัวจะจุดไฟเผาชีบัง ซึ่งเป็นกระดาษที่เขียนชื่อบรรพบุรุษและข้อความบูชาค่ะ การจุดไฟเผาชีบัง เชื่อว่าเป็นการส่งวิญญาณบรรพบุรุษกลับไปยังโลกหลังความตาย และเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพ ความบริสุทธิ์ อีกทั้งยังทำให้พิธีไหว้เสร็จสมบูรณ์ด้วยค่ะ หลังจากพิธีทุกอย่างเสร็จลงเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็จะช่วยกันเก็บโต๊ะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ส่วนจีอูก็อย่างที่เห็นเลย คอยมาป่วนไม่หยุดเลยค่ะ วิ่งเข้าวิ่งออกไปมา เห็นอะไรนางก็อยากจับอยากช่วยทำไปหมดทุกอย่างจริงๆ ซนไม่ไหวจริงๆค่ะจีอูเนี่ย
จิวช่วยเช็ดถ้วยทำความสะอาดนะคะ <laughs> จิวเก่งมากเลย
아유 참, 아유 참, 아유 참.
จิวกินส้มแล้วนะคะ
너 몇 개 벗겼나? 어?
나 뺏겨보라.
그 재밌냐? 뭐야? 재밌어? 손 힘이 굉장히 세더라고.
아빠 사랑해. 아빠 사랑해. <laughs> 괜찮아요. 엄마, 저는 국 안 먹어요.
국 안 먹어?
네.
미역국을 왜 안 먹어? 미역국을 왜 안 먹냐고?
네네, 먹어요.
안 먹어?
먹어요, 먹어요.
먹어줘야지.
네네. 좀.
หลังจากเก็บของล้างจานทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็จะนั่งทานข้าวด้วยกันค่ะ อาหารก็จะเป็นอาหารที่เราไหว้บรรพบุรุษเมื่อกี้เลยค่ะ หลังจากไหว้เสร็จก็สามารถนำมาทานได้ ซึ่งอาหารเยอะมากๆเลยทุกคน จะต้องแบ่งแช่ตู้เย็นไว้กินวันหลังด้วยค่ะ ทั้งอาหารแล้วก็ผลไม้เครื่องเคียง เวลากลับบ้านแม่ย่าก็จะแบ่งให้พวกเราเอากลับไปกินที่บ้านด้วยค่ะ ไม่งั้นไม่หมดแน่ๆ หลังจากทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้พวกเรากำลังจะแวะไปทำธุระที่สวนส้มค่ะ ส่วนแม่ย่ารออยู่บ้านนะคะ ไม่ได้มาด้วยกัน เอาบรรยากาศระหว่างทางไปสวนส้มมาฝากด้วยนะคะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ตอนนี้ก็มาถึงที่สวนแล้วนะคะทุกคน จิวกับอาป้า 할아버지 어디 할아버지?
아버지! 아버지! 아버지 뭐해?
ฮาบอจีหมอย จิวชอบฮาราโบจิมากเลยนะคะ ฮาราโบจิโนโมชวายโยจิว จิวอันเดวีหอมวีหอมลงมา ลงมาอันตรายนะ โอป้ากำลังหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ ตอนนี้ส้มของพวกเราก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะทุกคน ส้มเริ่มจะเหลืองแล้ว ส้มก็จะดกมากทุกปีนะคะ ส้มดกมากๆ โอ้โอ้โอ้
바빠져. 큰일 난다. 이거 아니야. 다 할 거 없잖아 이제.
แวะมาทำธุระที่สวนแป๊บหนึ่งก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้าน มาแบบแป๊บเดียวจริงๆ มาไม่ถึง 10 นาทีเลยนะคะ
โอปป้านางกำลังจะเติมยางรถยนต์ตัวเองนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านางจะทำเองให้มันยุ่งยากทำไม ขับรถไปที่ร้านให้เขาเติมให้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ว่านางจะเป็นคนที่ชอบงานช่างงานประดิษฐ์อะไรแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ เป็นอะไรที่นางชอบมากๆ
아유, 이거 왜? 이거 왜? 이거 안 들어가냐? 이 사이즈가 달라네. 이거 바꿔 껴야 될 것 같은데. 이거 열리나?
ระหว่างรอพ่อทำนั่นทำนี่จีอูก็นั่งเล่นกับปู่แล้วก็วาดรูปค่ะจีอูเนี่ยดูท่าทางว่านางจะชอบงานศิลปะเหมือนพ่อเลยนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยจีอูจะชอบวาดรูปชอบระบายสีมากๆเลยค่ะทุกคน
와, 와, 와.
아, 이야, 이야. 아.
엄마 작아.
어.
엄마 작아.
이야, 그거 누구냐?
아버지.
아버지?
응.
그 아버지냐?
응.
응. 아이고, 우리 지우 잘한다. 아이고, 우리 지우 잘한다.
치우, 치우.
어.
치우, 치우.
지우, 지우,
치우.
지우, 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 지우. 이야, 지우네. 응.
응, 아기 상어, 아기 상어.
아기 상어. 와.